นี่แม่
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องแฟนเพจสาวอีสานสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้มาเลาะโคกหาเบิ่งเห็ดจ้าพี่น้อง
ไปจะไปหาต่อปะ ไปจำหาต่อ
พี่น้องอีกดอกหนึ่ง นะลูกเอาไปใส่กระตาไว้ พี่น้องเห็ดข่า
อ๋อ บ้องพี่น้อง
สามดอกพุ่น บาด สะอ่อน
มาใส่ได้ไหม
ไปลูกโอ้สิได้
เห็ดดินจ้ะพี่น้องอ่ะเก็บเอาลูก
โอ้คุณดอกนั่งซ้ำ
คุณจับแบบดอกคุณ
ไปละ ดอกบักง่ายเลย
มัน
อู้มาได้เหรอพี่
นี่
ไหน
แม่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 
ไหนหูคุณค่ะสะอ่อนค่ะ
ไหนอ่ะ
คุณบาด
อืมเที่ยว ไม่ถึงลูกไม่ถึง
เจ็บไหมปะ
ปาด
ถ้าเก็บเอาลูก
จำไรบ่
เอามาแม่เบิ้งดู
นี่
เอามา เอฟ ซี เบิ้งดูว้าวสายฟาดของเฟิร์ส
มันได้กี่ดอก
สมกับเพิ่นอยากมาอยู่จ้าพี่น้องคุณ
แม่
หน่อยก็อยากมาเก็บเห็ด
อืม
แม่
ว้าวเห็ดอีหยังล่ะนี่เห็ดที่กระเดียนเตะเขาเอิ้น
อืม
เออ เห็ดจ้าพี่น้อง ใส่กระตาไว้ลูก
เห็ดหาด
แต่มันมาตีหัว
เห็ดหาดแท่นมาได้
เห็ดอีหยังก่อ
เห็ดหาด
เห็ดหาด
ไม่จำไปเก็บเม็ดหาเลย
เห็ดหาด
จำไปเก็บก็ให้เก็บ
จ้าพี่น้อง
มาเก็บ
สะอ่อนเห็ด
ดูเดี๋ยวบังดูสับ
ได้ลูก
เอามาบังนะ
นะ
เคลียร์สิมาเคลียร์สิ
นี่
พุ่นไปเคลียร์น้ำย่ายอ่ะไปใส่กระตาไว้
หา
มาแม่
ดูตามมา
ว้าว
บ้านเห็นหา
จ้าพี่น้อง
แม่ไปเลยหนัง
นี่จ้าพี่น้องไม่หอนเห็ดพอ
นี่แม่แม่เชฟ
มา เนี่ย
ออกบังดูแม่เห็ดพอ
นี่เดี๋ยวเห็ดพอกลมๆจ้ะมีหอนเห็ดพอจ้ะพี่น้อง
ล้างน้ำปะ อีหันมันงุ่ม มามาใส่
ไหน
นี่อีกดูนั่นอีก
เห็ดขาวๆเคลียร์เบิ่งลูก
ไม่เห็นอีกดอกหนึ่งอยู่ดินี่ดินี่ดิ
อันนั้นเด้อ้าว
พวกที่มันอยู่ในดินเลยเห็ดถอนมันสิตัวดินพะลอพะแล่
นี่เด้ มีหอนเห็ดพอจ้ะพี่น้อง
ปาดเห็ดพอขึ้นแล้วแท้
อ่าไหน เอาใส่มือเฟิร์สเบิ่งเนาะ
ทำใจทำใจมือฝนนะ
อืมเอามาให้
สามดอกละ
ได้ลูกมั้งเนาะ
จะมีอีกอยู่ดิแม่
ว้าวได้สามไข่ จ้ะพี่น้องเห็ดหนางงัวกับมีบัน
แม่ทำอย่าง
ค่ะ
ขอทีเดี๋ยวบ่
เอาลูก ไป
ไอ้ยังน่ะเห็ดหนังว่ะ
คุณจ้ะพี่
เห็ดยังไงไหมเห็ดพิษ
บ่แม่นลูกเห็ดกินได้อยู่ นี่ค่ะพี่น้อง
เห็ดแดงแม่เห็ดแดงเห็ดลม
เอาไปใส่กระตาไว้ลูก
มันเป็นเห็ดลมไข่มดแดงวันนี้
คุณจ้ะ
ไปกินนะ
แอลแม่มาด้วยจ้ามื้อนี้สมกับเพิ่นอยากมาแห้งอยู่
แม่เนา
พ่อได้แกงก็สิเมียดอกจ้ามื้อนี้ ได้ลูกเก็บเอาขึ้นแล้วแล้ว
หาเป็นแปลนนี่นะมันหัวต้นไก่
เก็บแห้งๆโลดเออ นั่นเด้เอามาให้พี่น้องเบิ่งดูลูก โอ้ได้มาใกล้ๆบ่เห็น นะว้าวเก็บเอาลูกเห็ดขี้ไก่เดือน ไหน
นี่ ทุบแตก
จ้ะพี่น้อง <laughs> ผลไม้ป่า บักเมา แห่นกินข้าต้นเลย <laughs> ผลไม้ปลอดสารพิษ ธรรมชาติจ้ะพี่น้อง ไป สิแม่นได้ถ้วยหนึ่งพอดีจ้านี่ <laughs> มันเห็ดมันอึดแล้ว มาเก็บพ่อแล้วแรงกันซื้อละจ้าพี่น้อง